สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เช้าเช้าของวันที่ สิบแปด ค่ะ แม่เพ็ญกา มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่านะคะ แม่เพ็ญได้มีแนวทางลาวพัฒนาของสี่สำนักเนาะ ตอนนี้ได้มาก่อนมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องก็คือของ อ่า อาจารย์ต้อยนำโชค แอดมารวย แล้วก็ แอดอ้อยพารวย สุดใจพารวยนะคะ สี่สำนักนะคะ เอฟ ซี ในคลิปนี้แม่เพ็ญกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ ตัวเลขถึงจะเข้าจะหลุดก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ส่วนของสุดใจพารวยเข้ามาติดต่อกันแล้ว สี่ งวดติดนะคะ เอฟ ซี ของสุดใจพารวยค่ะ เนาะ ถาเบิงถามารุ่นมาติดตามกันต่องวดนี้นะคะ ว่าจะเป็นจังใดนะคะ ก็ขอให้โชคโชคมันมันกันทุกท่านทุกคนนะคะ เบิงดีๆ คัดดีๆเนาะ ก่อนจะลงทุนเสี่ยงซื้อเด้อจ้าเนาะ อ่ะ แม่เพ็ญก็จะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงเอาผลงานลาวพัฒนางวดที่แล้วกันก่อนเนาะ ค่อยไปตามเอาตัวเลขแนวทางของวันนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็มาเบิงค่ะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะคะ อ่า เลขหกตัวออกที่ แปดเก้าห้าหนึ่งสามหก เนาะ ส่วนห้าตัวก็คือ เก้าห้าหนึ่งสามหก สี่ตัว ห้าหนึ่งสามหก แล้วก็สามตัวบน หนึ่งสามหก สองตัวบน สามหก และสองตัวล่างก็คือ ห้าหนึ่ง นั่นเองนะคะ เอฟ ซี อ่ะ นี่ค่ะ ยายโทรมาแต่เล่าค่ะ เอฟ ซี บ่รับเนาะ ทำงานอยู่ แป๊บนึงค่ะ เนาะ เดี๋ยวโทรกลับจ้าคุณแม่จ้าเนาะ <laughs> เพิ่นโทรหาลูกทุกมือหาหลานคุยกับคำแพงค่ะ ได้เห็นหน้าหลานก็ดีใจเนาะ อ่ะ ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ คิดฮอดลูกฮอดหลาน เดี๋ยวค่อยโทรกลับค่ะคุณแม่ทำงานก่อนเนาะ อ่ะ มาเบิ่งของแอดมารวยนะคะ แอดมารวยงวดที่แล้วให้วิ่งรูดที่ห้ากับหกนะคะ ห้ามาเนาะ นี่ค่ะ ก็เข้าห้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ของแอดมารวยเนาะ นี่ค่ะ ห้าหนึ่งค่ะ ล่าง เนาะ ห้าหนึ่งล่างตรงๆนะคะ ของแอดมารวยค่ะ กลับมาเบิ่งต่อของแอดอ้อยพารวยงวดที่แล้วเด่นสามรองเออเด่นสี่รองสามเนาะสามมานะคะ เอฟ ซี จับคู่เข้าที่ โอ้บ่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นบ่มีสามหกค่ะมีแค่สามแปด สามสาม สามหนึ่งเนาะก็เลยบ่เข้าค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะเลขวินก็บ่เข้านะคะ เอฟ ซี เข้าแค่ตัววิ่งตัวลูดเนาะส่วนอาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งมาล่างนะคะนี่ค่ะจับคู่ให้เข้าสี่คู่ค่ะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเลขออกห้าหนึ่งตรงๆนะคะล่างของอ่าลาวพัฒนาเนาะค่ะลงไปเขียนบนนะคะเลขวินถ้ามีหกเนาะจะเข้าเลยนะคะทั้งบนทั้งล่างเออทั้งถ้ามีสามนะคะ เอฟ ซี ก็ถือว่าเข้านะคะของอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะเพิ่นให้หน่อยคู่นะคะน่าติดตามอยู่เนาะส่วนอ่าสุดใจพารวย วิ่งลูดบนล่างสามกับหก สามก็มาหกก็มากอดคอกันมาบนนะคะก็จับคู่เข้าชุดเน้นด้วยเนาะเพิ่นเน้นมาให้สามหกกับสามแปดเข้าสามหกตรงๆนะคะเข้าสามหกตรงๆค่ะบนนะคะ เอฟ ซี ของสุดใจพารวยสี่งวดติดต่อกันแล้วนะคะผู้ใดติดตามคงจะหูเนาะแม่เพ่นบ่ได้ตัวค่ะเขาก็ว่าเขาลุดก็ว่าลุดเนาะอ่ะอันนี้เนาะหลังจากเข้าได้ผลแนวทางทั้งสี่เซียนแล้วเนาะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เป็นจังไหนเน่เขาบอบ่เขาบอเฮาก็เห็นกันแล้วเนาะมาเบิ่งเอางวดนี้ค่ะวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดเนาะอ่าลาวพัฒนาแอดอ้อยพารวยให้มาวิ่งลูดบนล่างหกกับแปดเน้นแปดรองหกนะคะเน้นแปดรองหกเนาะกะเลขวินมีสี่ห้าหกเก้าสองแปดเนาะจับคู่มีอ่าทั้งหมดเก้าคู่นะคะ เอฟ ซี ก็คือสี่แปด สี่หก สี่สอง ห้าแปด ห้าหก แปดสอง หกแปด หกหก และหกสองเด้อจ้า เอฟ ซี เพิ่นจะเน้นให้อยู่ที่หกคู่เนาะก็คือสี่แปด สี่หก แปดสอง หกแปด หกหก และหกสองค่ะชุดสามตัวบนเก้าหกแปดและห้าหกสอง เก้าสี่หกเนาะชุดสามตัวบนนะคะเก้าหกแปด ห้าหกสองและเก้าสี่หกค่ะ นี่ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้มาวิ่งรูดเด่นสี่ล่องสาม สามมาบนเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนงวดนี้ให้เด่นแปดรองหก เลขวินมีสี่ห้าหกเก้าสองแปดจับคู่สี่แปดสี่หกสี่สอง ห้าแปดห้าหกแปดสองหกแปดหกหกและหกสองเนาะเน้นสี่แปดสี่หกแปดสองหกแปดหกหกและหกสองนะคะ เอฟ ซี ของแอดอ้อยพารวยนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชคงวดนี้ลาวพัฒนาให้วิ่งลูดที่สามกับสี่นะคะสามกับสี่ค่ะจับคู่หกสาม สามหก หกสี่ สี่หก เจ็ดสี่ สี่เจ็ด แปดสี่ สี่แปดส่วนเลขวินมีหก เจ็ด แปด สาม สี่ สองนะคะของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ งวดที่แล้วของอาจารย์ต้อยให้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะศูนย์กับหนึ่งก็มาทั้งสองตัวเนาะมาทั้งสองตัวค่ะเออขอโทษหลายๆมาหนึ่งตัวนะคะ เอฟ ซี ขอโทษเบ้าผิดค่ะ จับคู่ให้เข้าที่ห้าหนึ่งล่างตรงๆนะคะจับคู่ให้เข้าที่ห้าหนึ่งล่างตรงๆค่ะเนาะส่วนเลขวินก็มาแค่ล่างเหมือนกันนั่นแหละเนาะที่เพิ่นจับคู่ให้เขานั่นแหละเนาะ ค่ะส่วนงวดนี้วิ่งลูดสามกับสี่นะคะสามกับสี่จับคู่ ชุดเน้นสี่คู่กลับให้ด้วยก็คือหกสาม สามหก หกสี่ สี่หก เจ็ดสี่ สี่เจ็ด แปดสี่ สี่แปดเลขวินมีหกเจ็ดแปด สามสี่สองนะคะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจออันน้ำกันค่ะ มาเบิงค่ะตรงกันที่ เอฟ ซี ว่าตัวใดนี่ค่ะ สี่แปดแปดสี่เนาะนี่ค่ะตรงกันที่สี่แปดเนาะค่ะของอัน แอดอ้อยพารวยแล้วก็สี่หกนะคะ อืมเนาะ ตรงกันตัวใดอีกบ่ค่ะ เอฟ ซี นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคและของแอดอ้อยพารวยก็จะตรงกันที่สองคู่นี้เนาะ สี่หกและสี่แปด อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังคะไปต่อได้ค่ะ มาเฮาก็มาต่อกันของ แอดมารวยงวดนี้ค่ะงวดนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเก้ากับศูนย์นะคะจับคู่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดและเก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดและเก้าหนึ่งเน้นให้ที่เก้าสาม เก้าหก เก้าแปดและศูนย์สี่เนาะเน้นที่สี่คู่ของแอดอ้อยเออของแอดมารวยนะคะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วนี่ค่ะ เพิ่นให้มานะคะ ห้ากับหก ห้าก็มาหกก็มานะคะ ห้ามาล่างหกมาบนเนาะนี่ค่ะหกก็มาค่ะ เอฟ ซี หกก็มาเนาะ ห้ามาล่างหกมาบน จับคู่เข้าล่างเนาะ ก็คือห้าหนึ่งตรงๆล่างนะคะของแอดมารวย งวดนี้เก้ากับศูนย์จับคู่เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดและเก้า หนึ่งนะคะของแอดมารวยค่ะเนาะ ได้แล้วไปต่อของอาจารย์เออของสุดใจพารวย งวดนี้ลาวพัฒนาสุดใจพารวยได้ตัวใดมาฝากคะเด่นหกรองสองเนาะวิ่งลูดเด่นหกรองสองเลขวินมีสอง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ดนะคะจับคู่ให้เหมือนเดิมนะคะสอง หก สอง เก้า สอง เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าและหนึ่ง เจ็ดเนาะสองตัวเน้นเม็ดเดียวเน้นๆก็คือสอง หกนั่นเอง ชุดสามตัวบนมีหนึ่ง เก้า หกและสี่ สอง หกเน้นที่ เน้นเน้นเน้นที่สี่ สอง หกค่ะ เอฟ ซี ของสุดใจพารวยงวดนี้นะคะ อ่ะ ส่วน งวดที่แล้วเข้าสามตัวโต๊ด เอ้าสามตัวตรงบ่ โอ้บ่แม่นเนาะ มันเป็นหนึ่งอันนี้เนาะเพิ่นให้มาศูนย์นี่ค่ะ เน้นโอ้ยเกือบแตกสามตัวตรงเนาะ หนึ่งสามหกว่าซั่นเด้เนาะศูนย์สามหกอีออกหนึ่งสี่ออกอันศูนย์สามหกให้เนี่ยก็บ่ได้เนาะไปออกหนึ่งสามหกแต่ว่าอยู่ในกลุ่มเขาเจ้าถือหลายเนาะเพราะว่าสุดใจพารวยให้เน้นให้โค้งสุดท้ายนะคะอยู่ในกลุ่มสุดใจพารวยค่ะ แม่เพ่นบ่ได้เข้ากลุ่มเพิ่นดอกเนาะ แต่ว่าแม่หรือว่าเจ๊แดงเว้าให้ฟังค่ะเนาะอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิ่งเอาพิจารณาเอางวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นงวดก่อนก็เข้าชุดเน้นเหมือนกันเนาะค่ะของสุดใจพารวยเข้าแต่ตัวเน้นเลยเนาะสามสี่งวดติดแล้วงวดนี้จะเป็นจังไดเบิ่งต่อสู่ต่อไปน้ำกันเป็นกำลังใจให้ทุกเซียนทุกอาจารย์นะคะอ่ะ สุดใจพารวยงวดนี้วิ่งลูดเด่นหกรองสองเลขวินก็จะเป็นสอง สี่ หนึ่ง หก เก้า เจ็ดแล้วก็จับคู่ชุดสองตัวสอง หก สอง เก้า สอง เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้าและหนึ่ง เจ็ดเนาะส่วนชุดสามตัวบนหนึ่ง เก้า หกและสี่ สอง หกเน้นเม็ดเดียวเนาะสามตัวก็คือสี่ สอง หกนั่นเอง สองตัวก็จะเน้นที่สอง หกนะคะ นี่ค่ะ อ่ะตามนี้ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอ เอาของสุดใจพารวยและแอดมารวยงวดนี้ ลาวพัฒนาแม่นๆเด็ดๆที่ทุกคนไม่ควรพลาด ฝากบอกกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันต่อๆด้วยเนาะช่องน้องคำแพง channel จะมีเลขดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องทุกทุกมือทุกทุกวันนะคะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยทุกๆงวดเด็ดๆดังๆทั้งนั้นนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคโชคมานมานลำลำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ